โคตรใหญ่ ไม่เข้าอ่ะว่าแล้วทำไมมันตึงโคตรใหญ่อ่ะ ดู โอ้ย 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 เหาะเพลินเพลิน ทำให้ผิดหวังได้ไง อุ้ย อย่าหลุดนะเว้ย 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 อุ้ย อย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดนะหูดูคัน หูปวดแขน ปลาอะไรวะ ปลาสากปะ ปลาอะไรวะ ปลาสาก โอ้ยตัว เยโด ดู โอ้โห โอ้ gripper ไม่มีด้วย ขอเพลินๆขอตึงๆอู้ยแม่เจ้า เย็ด นี่พี่บุ๊ครับพี่บุ๊พี่บุ๊ดูปลาสากผมครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนเดี๋ยวขึ้นก่อนเดี๋ยวแม่งหลุดแล้วเดี๋ยวขิงมันไม่ได้ โอ้โห ขอปั้นมาตึงๆพอ วังนี้ปลาสากเยอะอะมาเราเคยเคยเอ่อ ตกกันไปสองทีนะครับนะ หลุดขาดบาน เดี๋ยวดูราคาก่อนนะเจ๊เขาจะเคี้ยวๆหน่อยนะ ดู action คันดิ ดูเดี๋ยวครับนะครับดู action คันครับดูยังไง ตึงตึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดเงี้ยงเดียวด้วยเฮียแล้ว เฮียแล้ว คนเดียวด้วยสัตว์เอ้ย อย่านะเว้ย กูตีหัวเลยนะ กูตีหัวนะกูบอกกูตีหัวนะ กูบอกกูตีหัวตีหัวนะ หือกูนี่กูตีหัวนะ อ่ะมึงหือกูเลยอ่ะ มึงหือกูตีหัว นี่ หมดแรงอะลูก เฮ้ย หือกูกูตีหัว เย้เลย พี่บุ๊คครับนี่ครับภาษาครับ พี่ครับ ใช่ตัวในคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาเฮ้ยทุนกูหาย อ๋อทุนอยู่นู่น ติดติดตัวเดียว อันนี้ลูกเข้ามาเข้ามาเข้ามา come on come on เออพี่ให้อภัยแล้วเข้ามานี่เข้ามา เข้ามานี่ เข้ามาบอก บอกให้อภัยแล้ว เร็วเดี๋ยวปลาเล่นเล่น โอ้โหเหลืองแอดโอ้โหดูตัว โอ้โห เออ เยโตขึ้นฝั่งแล้วก็เท่ากับว่าชนะ โอ้โห เฮีย อุ้ย โทรศัพท์อยู่ไหนวะเนี่ย ก็ขอโทษทีครับนั่นนะ โอ้ ดูครับ โอ้โห เฮ้ย โอเคครับนะนะ เต็มเงี้ยงครับ ตื่นเต้น โอเคครับรู้เรื่องนะครับนะดูตัว ดูตัว ยังยาวอ่ะ